เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Infected กันอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวใน part นี้นะฮะ ว่าจะมาดู NPC ทำงานสักหน่อย <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ คือไอ้ตอนนี้นี่คือหลังจากที่ผมได้ทำให้ NPC มันแบบมีที่ทำงานแล้วคือ ตอนนี้เขาตัดแต่ไม้นะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้หินหรือ ไอ้หินอ่ะเขาจะเอามาไหมถ้าเราสมมติเราทำไว้อะไอ้ที่ ที่วางหินอ่ะ มันน่าสนใจนะ ถ้าเขาหินมาให้ เราก็ไม่ต้องไปขุดเอง คือผมขี้เกียจขุดไงนะฮะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะฮะ ไม่ใช่ว่าจะมาดูแค่ NPC ทำงาน คือผม พอดีไปแล้วอ่านคอมเมนต์นะเขาบอกว่าถ้าจะปลูกผักให้ปลูกในเรือนกระจกนะเวลาหน้าหนาวอ่ะ แล้วหน้า หมดหน้าหนาวก็ค่อยย้ายผักออกมา แต่ผมจะไม่ทำแบบนั้นนะ ถ้าสมมติผมจะทำ คือจะทำเรือนกระจกแล้วก็ปลูก ส่วนหนึ่งก็ปลูกในนั้นไปนะไอ้หน้าหนาว แต่อีกส่วนหนึ่งผมจะทำปลูกข้างนอกเพราะขี้เกียจรดน้ำมัน <laughs> เพราะเราต้องมีผักไว้กินนะฮะ โอเค งั้นเรือนกระจก แล้วกระจกตอนแรกว่าจะต่อไอ้บ้านออกมาฝั่งนี้ออกมาอีกนะฮะ ทำปลูกในบ้านน่าจะ work กว่า โอเคครับ ไปดูที่ตรงนู้นก่อน เราต้องมีที่ ไปฮะ เนี่ยไอตอนหน้าหนาวเมื่อ part ที่แล้วนะผมปลูกผักบนเนี้ย แล้ว <laughs> มันตายหมดก็ว่าอยู่ทำไมผักมันไม่โต ผักไม่โตสิ ก็มันหนาวอะหนาวตรายนี้ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ ยังไม่ได้สร้างราคา <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว ไม่สร้างนี้แล้วสร้างตรงนู้นดีไหมข้างบนนี้อ่ะ เดี๋ยวทำเป็นชั้น2เลยเอ้ยชั้น3ดี หมอเจาะเลยฮะ ยังไม่ทำชั้นก็โอเค ต่อขึ้นไปข้างบนเลย <laughs> หาชั้นต่อขึ้นไปก่อน น่าจะต่อฝั่งนี้น่าจะ work กว่าฝั่งนี้ นี่ต่อตรงนี้ฮะ ตรงนี้มันเป็นหน้าต่างซะด้วยสิ โอเคไข่แคบได้ตัวโลโก้ เฮ้ยเดี๋ยว รถเข็นหนึ่งหน้าต่างก็ทุบได้เปล่า ไม่ทุบว่าเสียดายมัน <laughs> ปล่อยไว้อย่างนี้แหละนะเสียดาย พับนี้ ขอบใจNPC ที่รากมาให้นะฮะ คิดเราก็รักขึ้นบน <laughs> ไม่ต้องไปหายากเลยฮะแค่เอาอาหารไปให้เขา เราก็ได้ของเรา ตกใจ <laughs> วางรถว่าจะเอาไม้ไปทิ่มมันอยู่ นึกว่าซอมบี้ NPC นี่เอง โอเค พับ ง่ายเรียบร้อยฮะ แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวมันต้องทำพื้นก่อนดิ ชั้นบนไม่แน่นะฮะอาจจะทำแบบ หลายชั้นขึ้นไปอีก <laughs> โอเคครับตอนนี้ไอ้พื้นตรงนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะนี่ว่าจะใส่ตรงนี้เลยเนี่ยไอ้เรือนกระจกเรา มันเป็นพื้นที่ว่างเฉยๆนะเราต้องปลูกข้างบนนี่แหละ โอเค วางมาโอเคเรียบร้อยฮะ ตรงนี้ห่างอยู่ ฝั่งนี้โอ้ฝั่งนี้เกือบตก <laughs> เอาให้มันระยะแบบกลางๆดีกว่า มันย้ายไปได้ฮะเราต้องวางแบบดีๆโอเคประมาณนี้น่าจะได้ ครับ นิดนึงโอเคฮะ เฮ้ยอะไรอะ กระหายน้ำหรือใช่ฮะโอเค แล้วก็โอ้โหใช้ hopper แล้วก็จกตั้ง30นะฮะ อ๋อแพงอีก60ตะปู60ทำไมมันทำอะไรในเกมนี้ทำไมมันต้องใช้แบบทรัพยากรเยอะแล้วก็แบบ ขี้เกียจทำด้วยนะฮะไม่ใช่อะไร <laughs> ว้าเฮ้ยเดี๋ยวเลื่อยไม้แพงไว้ดีกว่าโอ้โห เอาไปทำพื้นหมดเลย โอเคเรียบร้อยฮะเดี๋ยวปล่อยให้ NPC เขาขนไม้มาไว้เยอะๆนะเดี๋ยวเราค่อยมาขนของเขาไปเรื่อย <laughs> แล้วซึ่งตอนนี้ NPC มันไปเอาไม้แถวไหนวะเนี่ยเอาจริงนะถ้าเราตัดให้เขานี่ มันน่าจะไวกว่านะ หรือ มันไม่มีขวานนะแล้วทำไมมันออกไปได้หรือถ้าเราขวานให้เขานี่ เขาไปตัดไม้เองได้ปะ มันต้องลองฮะ เดี๋ยวขวานเป็นแบบขวานธรรมดาก่อน <laughs> ขวานหินขวานหิน โอเคเดี๋ยวลองเอาไปใส่ในกล่องดูนะว่าเขาจะไอ้นี่ไหม ถ้าสมมติว่าเขาไปตัดเอ้ยถ้าเข้าไปจริงก็แบบ เราจะทำขวานแบบ ขวานระดับแบบพรีเมียมให้เลยเนี่ยฮะเอ้ามันจะใส่ยังไง มันไม่มีช่องอาวุธ ครับมาทำเพื่ออะไร <laughs> เราไปดูในเมื่อกี้ เรียบร้อยฮะ ขวานฟรีหนึ่งอัน เก็บไว้เป็นที่ระลึกเลยรู้กัน เอ้ยเดี๋ยวผมว่า มันได้ใช้แร่เหล็กเยอะ ผมว่ามันต้องไอ้นี่ฮะเดี๋ยวไปทำ ไอ้นี่ให้เขาก่อน ที่เก็บหิน ถ้าเขามาใส่ก็แสดงว่าเขาเก็บ <laughs> ที่เก็บหิน และพวกไม้พวกนี้ก็อาจจะมีพี่ถ้ามุดเอา ช่องเก็บไอ้พวกไอรอนอย่างเงี้ยเขาจะมาไหม ว่าไม่น่าใช่ เดี๋ยวลองสักอันสองอันดูเอ้ยอันเดียวพออันเดียวพอ เองจะเปลี่ยนอาชีพไหม NPC เดี๋ยวข้าจะรอดูเองว่าเองจะเก็บไหม โอ้โหแล้ว stamina มันเหลือ <laughs> 29ไป แล้วอาหารเหลือ2ชิ้นโอเค ใส่ไปเขาด้วย1ชิ้น อ๋อเราอดตายไม่เป็นไรถ้าแต่ NPC อย่าอดเพราะเขาทำการคือจริง เขาไม่น่าจะนอนนะ <laughs> มันทำงานในคืนทั้งวันเลยบางอย่าง โอเคเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันว่าจะใช่ไหมถ้าไม่ใช่ก็เดี๋ยวค่อย ขยายพื้นที่ของไม้เพิ่มนะแบบให้เยอะๆแล้วก็ ผมว่านะฮะ ตอนนี้แร่มันใช้เยอะแล้วผมขี้เกียจไปขุดไงไอ้แร่เหล็กแล้วก็ขี้เกียจไปหาหินมาด้วย เพราะฉะนั้นฮะเราต้องทำที่ขุดโอ้โจ้ เดี๋ยวโอ้โหไม่ได้ทำไอ้นี่มาด้วยชิบหายแล้ว คือจะบอกว่าไม่ได้ทำไอ้หอกสตูโรหะไว้ด้วย ชิบหายแล้ว พังแน่พังอ้าวพังพอดี <laughs> คือไม่ได้ทำไอ้หอกสโตหาไว้นะฮะ เฮ้ยไอ้แร่นะมันหายากไอ้แร่ steel อะนะฮะ มันใช้ iron กับไอ้แร่ดำๆครับไม่เป็นไรฮะเรามี นี่ยังพอเหลืออยู่ตั้งเยอะนะ <laughs> มันเหลือไอ้ตอนที่เราไปทำรถอะโอเคครับมาแล้วก็ อีก3แล้วก็มาแพงเก็บไปซะ หอกสโตโรหะเรา อันนี้ มาแล้วมันต้องมีของเทพในตัว นี่ครับ อ๋อเดี๋ยวเมื่อกี้พูดถึงเรื่องไหนอยู่ไอ้แร่เหล็ก ไอ้ที่ขุดแร่ใช่แร่เหล็กดิ ที่ขุดแร่นะฮะว่าเราต้องทำแล้วแหละคือเรื่องกระจกวางไว้ก่อน <laughs> คือมันต้องใช้ตะปูไงตอนเนี้ย แล้วมันต้องใช้แร่เหล็กด้วย โอเคครับเดี๋ยวมาดูไอ้เครื่องขุดแร่กันดีกว่าว่ามันใช้อะไรครับบ้างนะ มันคงไม่ใช้ไฟฟ้าหรอกมั้ง <laughs> ที่ขุดแร่อันไหนวะเนี่ย นี่ฮะมันจะมีไอ้ที่ขุดไอ้นี่ดินใช่ปะ โคลแอน ที่ขุดดินเอ้ยมันน่าจะได้ทั้งดินทั้งหินทั้งทรายอะไรด้วยปะ แล้วนี่เป็นที่ขุดแร่นะฮะ มีสองอย่างงั้นเราที่ขุดแร่นะฮะใช้ตะปู iron อีกแล้ว iron 18นะฮะ ทำไมมัน ทำอะไรมันยากเย็นเสียเขียนสุดเหลือเกิน โอ้โห แล้วมันใช้น้ำมันเว้ย น้ำมันอะไรอ่ะมันตอนนี้มันมี2น้ำมันฮะน้ำมันที่เอาไปกันกับไอ้น้ำมันสีเขียวอ่ะ เดี๋ยวจะเอามาลองดู เขียนงั้นวางนี้มันน่าจะย้ายได้นะไอ้พวกเครื่องใช้อย่างเงี้ยขี่วางไว้นี่ก่อน ประเด็นคือ iron อีกแล้ว ผมต้องจำใจไอ้ เอาตัวนี้มาเผาไปเนี่ย iron อ่ะ ว่าจะไว้ทำแร่ steel อยู่แต่ steel มันไม่น่าจะใช้บ่อยนะ ส่วนมากมีแต่ iron ที่จะใช้ เอาละผมว่าผมจะทำไอ้เรื่องกระจกก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวไอ้เครื่องนี้เดี๋ยวค่อยทำทีหลัง เดี๋ยวไปหาขุดก้อนหินมาเผาแร่ก่อนดีกว่านะเดี๋ยวค่อยมาทำเพราะเดี๋ยวจะทำหลายอย่างแล้วมันจะสับสนนะฮะสำหรับตัวผมโอเคแล้วก็ ตรงนี้ NPC เขาไม่เอาหินมาใส่นะเคย กองไม้ผมเต็มแล้วแล้วก็ ไม่คืบหน้าอะไรคือเขาขดแต่ไม้ หรือมันอาจต้องไปเปลี่ยนแปลงคำสั่งอะไรนี่ก็อันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่โอเค ไม่ได้เราก็ไม่เอาฮะเดี๋ยวจะไปขุดหินกัน อ๋อ ออกมา โอเคเรียบร้อยฮะ ไอ้กล่องนี้ไม่ต้องเอาไปออกมา วางโอเควางไว้นี่เลยนี่ แล้วก็ฮะผมว่าไอ้แร่เราน่าจะพออยู่นะสำหรับตะปู60 1 2ก็เรียกมา6ก้อนไปตีตะปูเลยฮะ ตีไปเดี๋ยวมันมีทางลัดไหมตะปูแบบตีทีละได้เยอะๆนี่ไง5ก้อนโอเค นี่60ฮะตะปู60แล้วก็ไอ้ต่อไปคือกระจก กระจกนี่ก็บอกเลยโอ้โหใช้โคตรเยอะมากตอนนี้มี14นะกระจก30กระจกมันคาบจากทรายใช่ไหม ทรายนี่ทรายน่าจะไปเผาได้นะกระจกมันทรายเผาได้ โอเคทรายเผาได้ งั้นต้องหาก้อนหินมาทำทราย <laughs> มันต้องไปเอาก้อนหินอีกเหมือนเดิม โอเคงั้นไปฮะ ทราย กับอะไร ไม้แพงนี้ผมไปใส่ครบแล้วนะ ตะปู60 hopper 8อันเดี๋ยวผมเผาพร้อมทรายเลยแล้วกันนะ hopper hopper พอมี hopper ไอ้แร่ hopper ผมว่าน่าจะใช้เครื่องขุดเอานะ เพราะไปขุดในถ้ำแล้วมันไม่เจอ โอ้โห NPC ก็ขยันเกินนะฮะ <laughs> ทำงานตั้งแต่ เผยคลิปมาเลย <laughs> เอาล่ะผมว่า หินเราน่าจะพอนะ <laughs> กระจกแค่30อันเองไม่เยอะนะ หิน2ก้อนก็ได้ทราย10แล้ว แล้วกระจกมันใช้30ตอนนี้ในเตามีแล้ว10แล้วก็ยัดใส่ไปอีก แล้วก็ hopper เร่ hopper อันนี้ cobalt hopper กี่ก้อน8เหรอ อ้าวเศษอีก ไม่เป็นไรฮะ นี่เราจะก่อไฟแค่ตัวนี้แล้วก็เอามาเผาเตาเล็กเอา ฝากนี่ด้วย1อัน <laughs> นี่ฮะเรียวกู้ ทรายเดี๋ยวต้องรอทรายอีก โอเคกระจกที่นี่เรามีอยู่ กี่อันนะ ประมาณ10อันมาโอเค ไปฮะไปใส่10อันก็ใส่ ตอนนี้เหลือแค่ตะปูกับเอ้ยไม่ใช่ตะปูใส่แล้ว กระจกกับ hopper แค่นี้ครับเรือกระจกเราก็จะเสร็จสักที มันน่าจะเผาเสร็จแล้วนะ เรียบร้อยเดี๋ยวเก็บหินก่อน โอเคหินไม่ต้องเก็บฮะ เอามันไปเผาเลยเฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ยทราย10ได้กระจกมาแค่เดียวเหรอ เย็ดแค่โอ้นึกว่าเผาทราย10แล้วจะได้กระจก10หรือเราต้องใส่ทีละช่องวะเนี่ย แป๊บหนึ่งอะแป๊บหนึ่งเฮ้ยจะโกงกันแบบนี้เลยหรือ ทราย10นะ เอาจริง ต้องแยกเหรอ อ้าวแยกมันไม่ไอ้นี่ด้วย <laughs> โอ้เอาแล้ว เอาแล้วซอมบี้ก็มาแล้ว ตัวเล็กไม่ได้กลัวครับกลัวตัวใหญ่พอตัวใหญ่ก็ตีบ้านพังเร็ว โอเคเป็นไงฮะเจ้าห้องสตูโลหะ เฮ้ยเดี๋ยว งงกับกระจกอีกแล้วคือทราย10เย็ดแค่10อันต่อหนึ่งมันก็เกินตอนแรกก็นึกว่าเผาทราย10แล้วมันจะได้ ไอ้นี่มา10เลย คือจะบอกว่า กระจกน่าจะพอนะ <laughs> โอ้โหบอกเลยโคตรจะเฟลกับไอ้กระจกจริงๆเนี่ยฮะ เอา ขาด hopper อีกหนึ่งอัน เย็ดเก้กระจกพอ hopper ไม่พอได้ไงอ่ะ อ๋อหรือ นับตัวเลขไม่ถูกเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวนะ hopper ไม่พอได้ไง ก็พอครบอยู่นะ อ๋อเดี๋ยว มันอยู่ในเตานี้เผาครบ <laughs> แต่มันอยู่ในเตานี้ ไม่รู้จะดับไปทำไมเหลือติดเดียวเองโอ้ยแรงกระจกเอ้ยทำยากสุดเหลือเกินทำไมจะคราฟอะไรติดอันนี้แบบมันต้องซับซ้อนอะไรซะอย่างนี้โอเค ฟรีแรงกระจก ว้าไว้แบบ เฮ้ยมันมีที่เปิดด้วย น่าจะแบบเปิดรับโอ้มันน่าจะมีแบบระบบเปิด หลังคาได้นะแบบ ฤดูฝนอย่างเงี้ยก็เปิด เราก็ต้องวางทางนี้ ตรงนี้น่าจะ ได้นะ นี่ ตรงกันไม่เป็นไรฮะวางไว้ก่อน ไม่ฮะ วางปลูกแค่นี้พอแค่นี้ก็พอกินแล้วฮะในหน้าหนาวเราจะไม่ปลูกเยอะ ไอ้ตรงนู้นก็โอเค ฟับ <laughs> โอ้โห โดดเหมือนสไปเดอร์แมนเลยนี่ เอาละไอ้เครื่องทำแร่ผมว่า เหล็กน่าจะพออยู่นะ18เหรอ ฮะ หรือไม่พอ ไม่รู้เดี๋ยวลองใส่ก่อนคือมันใช้ตะปูอีก10ไง มันจะไม่พอตรงนี้เลยเดี๋ยวไปลองใส่ดูก่อนมันขาดเท่าไหร่เดี๋ยวเรา ค่อยทำเพิ่มความขี้เกียจนับไง อ๋อขาดอีก3โอเคไม่เป็นไรฮะ ให้3เอาแร่แบบ ไอ้นี่เลยฮะ แร่แบบแท้ๆเลยแร่เหล็กแบบแท้ๆ <laughs> พี่โดเอ้ยขาดอีก3ไอ iron แฟบน่าจะ เหลืออยู่นะ นี่1 2 3โอเค เผาเตาแบบ นี่เลยฮะ แล้วเผาเตาใหญ่มันเปลือง ไปดูไอ้เครื่องทำแร่เราเครื่องขุดแร่ปั๊ม เรียบร้อยฮะเครื่องขุดแร่อเนกประสงค์ แล้วคือตอนนี้ NPC มันนิ่งเลยฮะคือแบบไม่มีงานไม่มีงานให้ผมทำเลยหรือไงเอา ฮะ เอ๊ะ NPC หายตัว โอ้ งานไม่มีมันหายเข้าบ้านได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย อ๋อปั๊บมานี่ โอเคช่างเขาเถอะ แล้วก็ออยเหรอเนี่ยน้ำมันตัวนี้มันใช่อะไรเอา ผมว่าเราจะลองขุดที่นี่ดูนะเดี๋ยวเพิ่งเอาไปใส่ในถ้ำน้ำมันตอนนี้ก็เป็นน้ำมันนะฮะ เอาอะไรดีเอานี้ไปก่อน ไอ้ตัวนั้นเป็นตัวกันน้ำมันไง เฮ้ยเอามันขึ้นสีเขียวก็ใส่ได้ดิ เอ้ย โอเคใช้กี่ขวด น่าจะ4 ขวดนะ อ๋อนี่เปิดแล้ว ไม่ได้ยินเสียง <laughs> เช่ อ๋อนี่เอาเวลาทำ คือ ครบ5 นาทีแรกก็จะได้ โอเคฮะงั้นเราก็รออยู่ตรงนี้นี่ เอาละครับว่าตอนนี้แร่เรามันน่าจะขุดได้แล้วน่าจะถึง5 นาทีแล้วนะ5 นาที พามพาม เอ้ยเดี๋ยว5 นาทีคือได้1 ชิ้นใช่ไหม แล้วคือที่มันได้ก็คือ หินฮะหินอ๋อไปได้แร่เลยที่ขุดแร่ว่าเลยนี่ โอเคฮะผมว่ามันต้องไปใส่ถ้ำจริงมันถึงจะได้แร่อ๋อหรือไม่งั้นพื้นที่ตรงนี้มันอาจจะไม่มี แร่ก็ได้มันอาจจะมีแค่ก้อนหิน เปล่าๆเปลือยๆนั่นเองนะฮะ โอเคครับก็สำหรับ The Infected ใน part นี้ บอกเลยว่าอีกสักพักผมคงต้องทำเครื่องขุดแร่แล้วก็ ในอนาคตฮะ บ้านเราต้องแบบเปลี่ยนยุคซะแล้วนะฮะต้องเป็นยุคไฟฟ้า โอเคครับก็สำหรับ The Infected ใน part นี้นะผมคงต้องขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ